สวัสดีค่ะแม่แอน
เก็ตค่ะ กา
แล้วก็เบบี้เกน
อ่านะคะ วันนี้มากับชุดครอบครัวเลยทีเดียวนะ
ถูกต้องค่ะชุดสวยอย่างนี้เดินไปไหนมาไหนไม่กลัวหลงนะคะจากโมชิแฟมิลี่ค่ะ
ค่ะอ่าตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่โรงแรม
Anantara Vacation Club Mai Khao Phuket ค่ะ
โอเคคลิปที่แล้วเรารีวิวห้องพักแล้วก็ส่วนต่างๆโรงแรม
ใช่แล้วสวยมากเลยนะ
แต่ทีนี้คลิปนี้ไปไหนครับเกณฑ์ อ๋อเล่นอ๋อเล่นอ่าโอเค
เล่น วันนี้เราจะมาที่จักก้า Kids Club นะคะ
อ่าจากก้าแปลว่าปูนะคะอ่ะ
ไข่ปูจักรจันทร์
ไปกันเลยค่ะ
ไปเลย
ของน้องด้วยค่ะ
อ่าวัดวัดอุณหภูมิครับอ่า
โอเคครับล้างมือติดตาล้างมือนะ
ล้างมือครับถูมือถูมือ
โอเคค่ะ
อ่าอันนี้เขาก็มีความปลอดภัยนะฮะทุกคนต้องสวมแมส
ถูกต้อง
โอ้ยไหนนะไหนคะ
นะ
ตัวนี้
อุ้ยนี่เข้ามานะเข้ามาโอ้โหนี่จะเป็นบริเวณกิจกรรมมีที่ให้ระบายสีของเด็กๆทำตะกร้าเหรอแอบฮะ
กระเป๋ากระจูดค่ะ
โอ้กระจูดเหรอครับ
กระจูดคือเป็นเป็นไม้เป็นสารเครื่องสาน
อ๋อหรือว่าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เป็นแบบจัดไว้สำหรับเด็กๆซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
อันนี้จริงๆเป็นของอดาวนะเป็น
อันนี้เป็น adult คือที่นี่ดีอยู่อย่างหนึ่ง
อ๋อดาวอ่ะนะ อืม
นอกจากมีกิจกรรมสำหรับเด็กนะคะเขาก็จะมี เอ่อ adult activity ด้วย
ดาวแปลว่าก็แบบกิจกรรมผู้ใหญ่นั่นแหละพูดง่ายๆนะอู้เข้ามาอู้สไลเดอร์อันใหญ่มากเลยอ่ะแล้วก็ตรงนี้มีหน้าผาจำลองด้วยเกณฑ์เกณฑ์เกณฑ์อยากได้เกณฑ์อยากได้
นะคะ ผู้ใหญ่ ใช่ เกณฑ์อยาก มีอีกอันนึงมีอีกเยอะแยะเลยเกณฑ์
อ๋อนี่เกณฑ์ของเกณฑ์นี้นะนี่แล้วตรงนี้ก็จะมีโต๊ะเป็นคล้ายๆเลโก้ตัวต่อนะฮะอุ้ยมี โทมัสด้วยเหรอของเล่นตรงนี้เต็มเลยนะคะ ก็จะเป็นของเล่นที่หลากหลายพอสมควรก็จะเห็นมีทั้งนิทงนิทาน
ใช่ค่ะเท่าที่ดูก็คือ เหมาะกับหลายวัยอันนี้ก็อาจจะเด็กๆหน่อยเด็กโตขึ้นมาหน่อยก็มีเนาะ
อ่าเด็กไป อ่าแล้วก็มีให้ได้สมมุติเป็นครัวนะคะ อ่าเดี๋ยวเจเจจะมาสไลเดอร์ให้ดู มาเลยไหนอ่ะ โอ้ เร็วนี่นะโอ้โห เฮ้ยมันเร็วนี่สนุกไหมเอาอีกเปล่า
เร็วเฮ้ยเดี๋ยวเอาอีกรอบ
ฮะ
ไม่เขาจะปีนนี้แล้ว
อ๋อจะกินอันเล็กๆบ้าง
รู้จักก้มหัวด้วยนะ
เฮ้ยบอกว่า
นะ
เมื่อกี้คือหนูชะลอเพราะว่ามันเก่งจะไงหลังเดี๋ยวหนูลองไม่ขึ้นอีกทีมันเร็วมาก
มันเร็วอ่ะ
เอามา
อ่ะเกมสไลเดอร์เลยนะ
เอามารอรับ โอ้
โอ้โหนะที่
โหหน้าพุ่งเลย
อ่ะ โอเคกายนะฮะกายมีอะไรเนี่ยออปติมัสเหรอ
เออเอาประกอบไม่เป็น
เออ คือของเล่นเนี่ยค่อนข้างดีนะจะบอกให้เพราะว่าเนี่ยมีแบบพวกแม่เหล็กอย่างนี้ magnet ก็มี
เกณฑ์โทมัส
อืม จะมายัง ไปเลย
นี่นี่นี่ช้าลงเพราะว่ากระโปรงมันไถไปข้างหลัง
ระวังกระโปรงเปิดนะ เบรกไม่ทัน เอาลงจะสไลเดอร์จากข้างบนอีกรอบหนึ่งสนุกมากอันนี้ไป
อ้า
ไปเลยไปครับ
หัวหัวหัว
อ่ะตาพ่ออินลงไปบ้างนะพ่ออินจะไปพร้อมกล้องเลยอย่างนี้ เฮ้ย สนุกอะ สนุกไหมเอาอีกเอา โอ้ ต่อแถวรถไฟ วันนี้มาเล่นทัวร์กันโอ้โหมันมีอะไรบ้างอะตรงเนี้ย
โอ้มีครบมากเลยป๊า
ฮะโอ้มีเปิดเก๊ะเหรอ่
ใช เต็มเลย
ตู้เย็นเหรอ
มีเตาอบมีไมโครเวฟ
อันนี้อะไรเป็นอะไรอ่ะเตาปิ้งอ๋อ
มีเตาย่างนี่สุดยอดเลย
เกนเกน
สนุกสนุกที่นี่ของเล่นของเล่นสนุกทีเดียวนะอืม
เกนไปอ้อนป๊าป๊าแล้ว
ใช่ค่ะนี่
สนุก
ไปสไลเดอร์กัน
เนี่ยขอสำรวจก่อนตรงนี้ขอสำรวจก่อน อะไรอีกเนี่ยนี่อะไร
ไม่รู้
ฮะ เนี่ยน้องสนุกแต่ว่ากายก็สนุกด้วยอ๋อติดเป็นโล่ อ๋ออย่างนี้เหรอ บริเวณชั้นสองนะคะนี่ยังมี activity อื่นอีกเนาะนี่ก็จะเป็นในส่วนของ
ห้องเกม
ห้องคล้ายๆเป็นห้องเกมนี่มี PlayStation ที่เล่นด้วยนี่ พี เอส โฟร์ แล้วก็จะมีคอมพิวเตอร์
เกมพีซี
พี ซี ใช่ไหม แล้วก็จะมีโต๊ะโกบอลด้วยนะนี่อันนี้ที่เราต้องไปหยอดเหรียญตามห้างอ่ะ
เออ
เอออันนี้มีให้เล่นฟรีแล้วนี่มีปิงปองจิ๋วด้วยแอน
โอ้โห โต๊ะใหญ่มามายังตีร่วงเลยปะโต๊ะเล็กนี่ไม่เหลือ
ฮะ ปิงปองจิ๋ว โอ้ดีอ่ะเออ
ดูเกนดิ
โอ้
โอ้นี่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 เด็กๆชอบเลยอะไรเงี้ยโอ้โห โอ้โห โอ้ปกติไปหยอดเหรียญแพงนะเนี่ย
เกมละสิบบาท
นี่มันเปิดหรือยังเนี่ยอย่าเพิ่งไง
อย่าห้ามอย่าห้ามเอามือมือนี้อ่าอ่ามาใครเป็นการท้าดวลระหว่างเกสกับกายฮะ
เอ้า
ใคร เชียร์กายกดหนึ่งโอ้ยโอ้โหตอนนี้เกสนำไปแล้วอะเชียร์เกสกดสองนะโอ้โหปึ้งปังปึ้งปังเลยเหรอโอ้โห กายมึงเป็นคนไปดูครับ แต่เจ๊สวนครับโอ้โห
พี่มาถ่ายคลิปทำ
เกือบได้คน
พี่ทำงาน
โอ้โห
ของหนูว่าต้องเล่นปิงปอง
โอ้โห
ทำไมมันมันมันเด้งไม่
โอ้โห โอ้ยโอ้โห เดี๋ยวเป็นการตีปิงปองจิ๋วนะกายถอยไปให้เห็นหมดนะตีอย่าแรงนะใจป่ะเพราะว่ามันโต๊ะมันนิดเดียว
เออ
โอ้โหเกสตีตีเก่งวะ โอ้โหมันตียากเหมือนกันนะเนี่ย เอาออก หนึ่งสองสาม จะตีกันสำเร็จไหม ไม่ไม่เสียบเหรอ
เขาให้เสียบเสียบแล้วเดี๋ยวเหมือนให้ใส่
อ๋อให้ดึงออกแล้วก็ใครดึงแพ้ตกก็
ใส่ลิงลงไป ใครดึงแล้วทำลิงตกเอาคนนั้น
อ๋
อ๋อนี่ป๊าป๊า
แพ้
อดูดิโอ้นี่มีเกมเล่นเยอะเลยเนี่ย
อันนี้ต้องเป็นเกมแจ็คพอตป๊าป๊าเป็นเกมแบบ
อืม อันนี้เป็นอะไร
ถ้าสมมติว่า
บิงโกเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าสมมติว่าเราทอยอันนี้ได้หกใช่ไหมก็ปัดขึ้นไป
เล่นไง เออ แล้วไงอ่ะ แล้วก็ไปเรื่อยๆใครสุดท้ายแพ้เหรอชนะ
ไม่รู้อ่ะพี่ค่ะ
เล่นไง
อันนี้เล่นยังไงอะคะ อันนี้เกมแจ็คพอตเกม
ต้องเล่นอย่างอื่น
ค่ะ อันนี้คืออะไร
อันนี้แค่แค่ลูกเดียว แล้วก็อาจจะต้องโยนลูกเต๋าถ้าได้เลขสามก็เปิดที่เลขสามต้องให้เจอ
อ๋อ อ๋อคำว่าแจ็คพอตอ๋อ
คำว่าแจ็คพอต ใช่ค่ะ ต้องกินเวลานิดนึงค่ะสำหรับเกมนี้
อ๋อนานโอ้นี่นี่กายเล่นอะไร
เล่น
PlayStation เหรอ
ใช่
ฟีฟ่า เจ็ดเจ็ดทำไรครับโอ้โห
เป็นฮูลาฮูป
พลิ้วพลิ้ว ดึงกันเกิดขึ้นแล้วนะคะ
ร่วงกันหมดแล้วอะตาย
คือถ้าลิงหล่นนี่ถือว่าแพ้หรือชนะ
อันนี้มันคือไดโนเสาร์
แพ้ แต่ว่านี่ก็ไม่เน้นอะไรนะนี่เน้นดึงมันเอามัน
เน้นสนุกเอามัน
เอามันอย่างเดียว โอ้ ดูดูเล่นคอร์ด มีเกณฑ์ด้วยนะ มีกายวิ่งไปวิ่งมาจึ๊กๆอยู่ข้างหลัง น้องกายกำลังทำอะไร
กำลังจะปีนภูเขา
อ๋อปีนหน้าผานะคะ
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีอุปกรณ์ต่างๆอันนี้นี่นะ
อันนี้
เดี๋ยวมารอดูกายปีนกัน
อืม
มั่นใจไหม
ไม่
อันนี้แบบ manual ที่
ไม่ใช่
belay แต่อันนี้จะเป็นเอ่อ auto belay
อันไหนง่ายกว่าเอานั้น
อันอันนี้เวลาปีนขึ้นจะง่ายกว่าค่ะแต่
โอเค
โอเค
ว่าเวลาลงจะเวลาลงจะเสียวๆนิดนึงนะโอเคไหม
มาก
ไม่เป็นไรเอานั่นแหละเอาเสียวๆเนี่ยดีละ
เอาเสียวๆนะคะ
โอเคนะ
อืม
กายชอบเสียวๆอยู่แล้วล่ะ
เคยที่ไหนนะจำไม่ได้แล้วแต่เคย
เล่นอยู่ใช่ไหมคะ
ต้องกระโดดลงมา
กล้าไหม
แล้วค่อย แต่
กล้าไหม
เคยเคยเล่นแบบ
มีอะไรจะสั่งเสียก่อนขึ้นไหม ฮะ
ไม่ ไม่ต้องเลย
อ่าไป
รู้ว่ากินมาม่ามันหมด
เขามี safety นะคะไม่ต้องกังวล เอาล่ะเรามาดูน้องกายครับปีนกันนะคะ
เดี๋ยวปีนเดี๋ยว
โอ้โห
ตอนตอนขึ้นไปสามารถขึ้นไปแบบปกติได้เลยนะคะขาขึ้นมือขึ้น เอ่อแล้วก็เวลาจะลงเอาสองมือจับเชือกนั่นแหละเชือกที่หนูจับอยู่ครับได้เลยแล้วก็เด้งลงมาได้เลยมันจะค่อยๆหย่อนลงมาช้าๆนะ
เด้งลงมา
เคยเล่นที่ซุปเปอร์แลนด์
โอเค
อ่าไปพร้อมลุย โอ้โห
ปีนยากอยู่ใส่รองเท้าก่อน
อันนี้คลิก
อ่าอันเฮียไปแล้วนะก้าวไปสูงสูงแล้วนี่โอ้เอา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 โอ้โหเก่งจังเลยเสร็จแล้วเหรอ
เวลา
ยัง
เอายังเหรอ
เหยียบหิน เวลาเหยียบหินให้เหยียบแบบนี้ก็ได้เหยียบกับข้างๆใช่เปิดหน้าเท้า
มือ อ่า อ่า
ก็ข้างนี้บิดออก
อ่ามือต้องไปเท้าต้องไปนะฮะนี่นี่
ข้างนี้บิดออกใช่
เออมือต้องไปเท้าต้องไปนะฮะ โอ้ เห็นแล้วเราก็ลุ้นจะโอ้จะแข็งแรงนะฮะไอ้เงี้ยแข็งแรงมากเลยอ่ะ โอ้ โอ้โห กายเก่งขนาดนี้เลยเหรอขึ้นอีก
ไปไม่ถึง
ขาสีเหลือง
ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก
ขาสีเหลือง
แป๊บนึง
อ่ะ
มัน
ไม่ไหวแล้วค่ะไม่ไหวแล้วเหรอ ทนอีกหน่อยนึง ทนอีกหน่อยนึงไปสุด
เอาสองมือจับเชือกแล้วก็
เอาลงแล้วเหรออ่ะโดดลงมาลงแบบในหนังอะ
จับเชือกจับเชือกยัง
Mission Impossible อะ
ไม่ใช่ต้องถอยลง
โดดเลยได้เปล่าครับ
เอากระโดดเลยได้
อ่าโอ้ ลงจะเสียวหน่อยเดี๋ยวบอกว่าช่วยดูได้ไหม
ก็
โอ้ยสนุกจังเลยค่ะ
สนุกไหมเกณฑ์ฮะ
สนุก
สนุกไหมเกณฑ์
สนุกค่ะ
อ่านอกจากกิจกรรมที่เราเห็นนะคะ ก็จะมีกิจกรรมแน่นๆตลอดทั้งวันทั้งผู้ใหญ่และเด็กเลยค่ะ
นี่มีการจัดนะฮะนี่ก็เขาจะมี activity เปลี่ยนสับหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะใครอยากจะมาสนุกแบบนี้นะคะก็มาได้ที่
ใช่นะ Anantara Vacation Club Mai Khao Phuket ค่ะ
อ่าคลิปนี้จบไปแล้วแต่ว่าคลิปหน้าจะพาไปว่ายน้ำกันนะส่วนน้ำที่นี่นะสนุกเลยแหละทีเดียวมีวี
ใช
ใช่
บิดเหรอ
ใช่ค่ะมีวีบิดด้วย
วีบิดวีบิด
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่าวันนี้ลาไปแล้วค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย